ทีนี้ในส่วนของคนจีนนะครับ ตำแหน่งห้องนอนเนี่ยก็สำคัญนะครับ เป็นใจของบ้าน นะครับ คนจีนเนี่ยก็จะถือว่าเวลาวางนะครับ ตรงไหนคือด้านหน้าบ้าน ตรงนี้สำคัญห้ามหันเท้าไปหน้าบ้าน นะครับ เป็นนอกจากห้ามไปด้านที่มันตกแล้วเนี่ย ก็ห้ามหันไปหน้าบ้านอีกเท้าเนี่ย นะครับ เพราะอะไรครับ เวลาคนตายครับ เวลาคนตายเนี่ยเขาจะ หามคนตายเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยเขาเอาเท้าออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนอยู่ แล้วก็เอาเท้าหันไปหน้าบ้านเนี่ยแสดงว่าตายแล้วเหมือนสาปแช่งให้เขาตายเนี่ย อันนั้นก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็เหมือนคนไทยในสมัยก่อนนะครับ ถ้าดูหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงเนี่ยหรือแม่นาคเนี่ย นะครับ เวลาเขาเอาออกเนี่ยเขาจะไม่เอาออกทางประตูนะ เขาจะเอาออกทางฝาก็ลื้อฝาออกไป ก็เรียกทางคล้านะครับฝาเนี่ยเป็นฝาแบบสำเร็จรูปเป็นห้องเป็นห้อง ก็จะเอาออกทางนู้น นะครับ เอาศพออกทางนู้นเพราะฉะนั้นเรือนไทยเนี่ยเห็นไหมครับ ในหนังเรื่องแม่นาคเขาก็ มีการเสิร์ชหาข้อมูลมาอย่างดี นะครับทำแล้วก็ตามคติความเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจัดนะครับ นอกจากห้ามไปหันทิศตะวันตกแล้วเนี่ยอย่าให้หันเท้านะครับออกไปหน้าบ้าน นะครับ ถ้าไปเจอลูกค้าที่เป็นคนจีนเนี่ยก็ถือว่าสาปแช่งเขา นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เราก็พูดในเรื่องของเกี่ยวกับเฉพาะห้องนอน นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีก เช่น ถ้าห้องนอน อยู่ข้างบนห้องครัว อันนี้ก็ไม่ดีอีกนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ